สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเราเบบี้
บีมาม
พี่งิ่ง
พี่ทา
พี่เกลือ
ตอนนี้น้องๆอยู่ในรายการ
ลอง
เล่น
เลย
เพจูมา
ครับพี่ยิ่งพี่เกลือครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกหน้าเรารู้สึกผ่องใสแล้วก็รู้สึกดูดีเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ฮะ
เออรู้สึกว่าเหมือนมีออร่า
เออ
เออเฮ้ยอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งนี้
อ่า
สิ่งนี้คือ
เครื่องมือเพิ่มความหล่อเฮ้
ว้าย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเฟสชิลอ๋อ
อ่า
Face Shield นี่ก็มีมีประโยชน์นะครับ
ประโยชน์ไงครับ
ครับ
ประโยชน์ก็คือจริงๆแล้วกันกันละอองเวลาเราคุยกันนะครับละอองน้ำลายนั่นเองครับ
อ๋อน้ำลายนะ
อ่
อ่
ครับโอ้
า
า
นี่ถ้าเกิดซูมมาจะเห็นน้ำลายผมแตกฟองมากเลยนะครับ
เนี่ยติดเลยครับเห็นไหม
เยอะๆครับผมอันนี้เห็น
เขาเรียกว่าพวกเราตอนนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะ
อ่า ใช่
อ่าครับเปราะบาง
ครับ
ใช่ครับ
เปราะบางนะครับแล้วเราก็มีอุปกรณ์ช่วยบางอย่างเพื่อให้เรา save ตัวเอง save เพื่อนๆด้วยนะครับ
อ่า
ก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันหน่อยนะครับอืม
แล้ววันนี้นะครับ
อืม
ตอนที่สิบหกแล้วครับเย
โอ้โห สิบหกแล้ว
้
ตอนนี้น้องๆบอกว่าเราเนี่ยเป็น YouTube ที่สอนละครใบ้ที่เจ๋งที่สุดในโลก
ในโลกเลย
ในโลกครับลูกชายผมบอกเองครับ
โอ
ไม่มีใคร้ลูกชายผมบอก
เขาเรียกว่ามีคนกดไลค์กด love เยอะ
เยอะมาก
มาก
อ๋อแล้วก็กดไม่ชอบก็ไม่มี
ครับเยอะมาก
ๆไม่มีเลย
เลยครับ เกือบเกือบเกือบโอ้ตอนนี้รู้สึกจะประมาณ สองหมื่น กว่า
โอ้ที่ที่กดไลค์ใช่ไหมฮะ
ไม่ที่ความตั้งใจที่ความตั้งใจเนี่ยตั้งใจไว้ว่า
อ๋อ
สองหมื่น
ครับ
เออ
ถ้ายังไงน้องๆอยากทำให้ความฝันของพวกเราเป็นจริงก็อย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับอย่ากดไลค์อย่างเดียวดูแล้วก็ลองทำแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้พวกเราด้วย
คอมเมนต์ก็ได้ครับคอมเมนต์เข้ามา
เออคอมเมนต์ก็ได้นะครับคอมเมนต์พี่เยอะๆนะครับพี่ทายอย่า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 
ครับ
ครับผมแล้ววันนี้มีอะไรสนุกๆมาฝากน้องๆครับพี่เกลือครับ
อ่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องความแรงครับ
ความแรง
เออ
วันนี้จะมาเรียนรู้เรื่อง แรงผลัก
เออ
แรงต้านแรงลม
ครับผม
แต่ก่อนจะไปเรียนรู้นะครับ
ครับผม
ผมอยากจะแนะนำแฟนผมให้รู้จักครับ
เฮ้ยพี่เกือมีแฟนแล้วเหรอครับ
มีแล้วครับ
นี่กลางรายการเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพิ่งคบกันนะครับเดี๋ยวผมโทรหาแป๊บนึงครับ
เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดนี่เป็นครั้งแรกเลย
อุ้ย อยู่ข้างหน้าลงเฮ้ย
ข้างหน้าแล้วเหรอครับอืม
ใช่ครับข้างหน้าครับไปครับไปครับ
ครับครับ
นี่ครับ ตะแนน
อืม
แฟนครับ
อ๋อ F A N แฟน
ใช่ครับแฟน
แฟนพัดลม <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้น้องๆนะครับจะได้เรียนรู้เรื่องแรงลมในช่วงลองเล่นเลย
และตอนนี้นะครับเราก็จะมา warm up กันนะครับ เริ่มต้นด้วยการแกว่งแขนพร้อมกับตัวนะครับ ทำด้วยอาการสบายๆชิลๆนะฮะนี่ ปรับลมหายใจเราให้ ยาวๆนะครับ ต่อไปเราก็มาสะบัดมือกันนะครับ และต่อไปก็ จะทำการ ยืดแขนให้สุดนะครับแล้วก็ ทับตัวมาทางด้านข้างๆนะครับ อ่าอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่าอย่าลืมหายใจนะครับหายใจเข้า แล้วก็ออก อ่าทีหนึ่ง อ่า อีกท่านะครับคือท่าสควอตนะครับ เราจะ ย่อเข่านะครับแล้วก็ให้ก้นไปด้านหลังนะครับ อ่าโอเคพร้อมแล้วครับ
เอาละครับน้องๆวันนี้เราจะมาสอนละครใบ้น้องๆเรื่องเกี่ยวกับแรงลมครับเริ่มจาก ท่าแรกครับ ปลิวตามลมครับ ถ้าปลิวตามลมนี่นะครับมีสามระดับครับความแรงจะค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากระดับที่หนึ่งกันก่อนครับ ท่าแรกนะครับก็คือการถ่ายน้ำหนักก่อนอ่าเดี๋ยวพี่ยิ่งลองถ่ายน้ำหนักครับ นี่ ในกรณีนี้นะครับพี่ยิ่งถ่ายน้ำหนักมาทางฝั่งขวาเพราะว่าพัดลมอยู่ทางฝั่งซ้ายครับเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแรงลมนะครับนี่ วิธีการถ่ายน้ำหนักเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ให้น้ำหนักทั้งหมดลงมาที่เท้าข้างขวานี้นะครับ ส่วนเท้าข้างซ้ายปล่อยสบายๆเห็นไหมครับสามารถยกได้สบายๆเพราะน้ำหนักลงมาที่ขาข้างขวานี้แล้วครับผมส่วนลำตัวก็สบายๆนะครับตั้งไว้นะครับสบายๆอย่าก้มไปข้างหน้าเกินไปอย่าหงายไปข้างหลังเกินไปนะครับเพราะว่าจะทรงตัวไม่อยู่นะครับโอเคหลังจากถ่ายน้ำหนักแล้วให้เอามือข้างขวาครับ จับเสื้อไว้ นะครับแล้วสะบัดนิดนึงครับ การสะบัดนี้นะครับจะทำให้รู้สึกถึงว่ามีแรงลมพัดมาครับสามารถเติมสีหน้านิดนึงได้นะครับ อ่านี่คือท่าระดับที่หนึ่งครับ โอเคกลับมาท่าปกติก่อนครับต่อไปเป็นระดับที่สองครับเหมือนเดิมครับเริ่มจากการถ่ายน้ำหนักครับ น้ำหนักลงมาที่เท้าข้างขวานี้นะครับ จากนั้น จับเสื้อเหมือนเดิมครับด้านขวามือขวาจับเสื้อด้านนี้นะครับแล้วก็โบกสะบัดหน่อยหนึ่งแต่คราวนี้นะครับเราจะเพิ่มมือขึ้นมาด้วยครับ มือข้างซ้ายนะครับทำท่าเหมือนต้านแรงลมนะครับแล้วก็สะบัดให้มากขึ้นอีกนิดนึงครับนี่แล้วก็ใส่สีหน้านิดนึงนะครับให้รู้สึกว่าลมแรงขึ้นครับนี่ อาจจะเพิ่มการโยกไปมาหน้าหลังนิดนึงได้นะครับนี่โอ้โหลมต้านลมโอ้ นี่ครับคือระดับที่สองครับ ต่อไประดับที่สามครับ เหมือนเดิมครับเริ่มจากการถ่ายน้ำหนักครับ ถ่ายน้ำหนักลงมาที่เท้าข้างขวานะครับคราวนี้เราจะยกมือทั้งสองข้างขึ้นครับ เอียงมาทางด้านขวานิดนึงนะครับนี่เอียงมาตามแรงลมที่พัดมานะครับจากนั้นเราจะสะบัดมือแทนนะครับแล้วก็โยกตัวด้วยครับพร้อมกับสีหน้าลมพัดแรงมากครับพี่ยิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย และ ท่านี้จะต่อเนื่องด้วยกันหมุนตัวครับว้ายไม่ไหวแล้ว เป็นไงครับดูทันไหมครับงั้นอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เราจะทำระดับที่หนึ่ง สอง สามต่อเนื่องกันไปครับ เริ่มจาก ท่าปลิวตามลมระดับที่หนึ่งครับถ่ายน้ำหนัก แล้วก็เอามือจับเสื้อไว้ครับพร้อมกับโบกสะบัดนี่คือระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองครับ ยกมือขึ้นมาพร้อมกับโยกตัวนิดนึง และต่อเนื่องด้วยระดับที่สามครับยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง โยกโยกโยกแล้วก็หมุนตัวครับ ลองทำกันดูนะครับ ท่าต่อไปครับท่าเดินต้านลมครับท่านี้มีสามระดับเหมือนกันนะครับคราวนี้เราจะทำแบบต่อเนื่องกันนะครับเริ่มจากระดับที่หนึ่งก่อนครับ ถ่ายน้ำหนักไปทางด้านซ้ายครับผม หรือถ่ายน้ำหนักไปทางด้านที่ลมพัดมานะครับนี่จากนั้น เอามือข้างขวาครับจับเสื้อไว้นะครับแล้วก็โบกสะบัดหน่อยหนึ่งเหมือนมีแรงลมนะครับ แล้วก็ยกมือข้างซ้ายขึ้นครับนี่ก็คืออาการมือนี้คือการต้านลมครับ นี่คือระดับที่หนึ่งนะครับ เราจะต่อเนื่องไประดับที่สองเลยนะครับ ระดับที่สองก็คือการเดินเข้าไปหาลมครับนี่ วิธีการเดินก็คือเดินเหยียบไปแล้วก็เหมือนมียุ่นยุ่นหน่อยหนึ่งนะครับเวลาการเดินนะครับเดี๋ยวให้พี่ยิ่งลองเดินให้ดูครับก้าวไปครับ หยุมนี่หยุมย่อๆหน่อยนะครับพี่ยิ่งอีกทีหนึ่งครับเฮ้ยอีกก้าวหนึ่งหยุม แล้วก็มีการเพิ่มการโยกนิดหนึ่งนะครับนี่คือ step ที่สองนะครับต่อไประดับที่สามครับ ก็คือการยกมือทั้งสองขึ้นครับ พร้อมกับถ่ายน้ำหนักเปลี่ยนมาทางด้านฝั่งตรงข้ามลมหรือว่าเท้าขวานะครับนี่ แล้วจากนั้นเราก็หมุนแล้วก็ออกไปเหมือนเดิมครับ พี่ยิ่ง อยากให้น้องๆได้ลองทำตามพวกเราดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่สีหน้าแล้วก็อารมณ์ขึ้นมาด้วยนะครับ จะทำให้เห็นความรู้สึกของแรงลมเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
และข้อควรระวังนะครับอย่าเอานิ้วไปจิ้มพัดลมเลยนะครับ
ไม่ได้เลยนะครับ
หรือว่าให้อยู่ในความความดูแลของผู้ปกครองจะดีที่สุดนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ ร้อน อ๋อเฮ้ย
สำหรับการเล่นละครใบ้นะครับการสร้างบรรยากาศก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับอย่างเมื่อกี้เราใช้แรงลมจากพัดลมใช่ไหมครับพัดปลิวเราแล้วก็มีแบบที่สองก็คือพี่เกลือใช้พัด ปลิวเรา เราสามารถเอาเทคนิคเนี้ยมาเล่าว่า พายุเข้าก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีพัดลมหรือพัดของพี่เกลือใช่เล่าว่าโอ้พายุพายุปลิวเข้าว้า เราก็สามารถเล่นยิ่งถ้าเล่นกันสามคนมันก็จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับ
แล้วก็น้องๆนะครับอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้พวกพี่ๆดูด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมติด แฮชแท็ก ลองเล่นเลย แฮชแท็ก play to mom อย่าลืมกด follow พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกด subscribe สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเย้
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ร่วมติดตามชมรายการของพวกเรานะครับแล้วพบกับพวกเราใหม่ในตอนต่อไปในรายการ
ลองเล่นเลย Play to Mime เย้
ว้าว